วิธีการรักษาที่ใช้กล้องลักษณะเป็นท่อขนาดเล็กสามารถโค้งงอได้ที่ปลายนะคะ มีเลนส์กล้องขยายและอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดแสงและส่งภาพมายังจอรับนะคะ และสอดเข้าไปทางทวารหนักเพื่อตรวจดูลำไส้นะคะ การปฏิบัติตัวจากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือให้จัดท่านอนตะแคงค่ะ ให้ก้นของผู้ป่วยอยู่ชิดกับขอบเตียงงอเข่าให้ชิดกับอกค่ะ และจะมีผ้าคลุมมีช่องเปิดก้นนะคะ แพทย์จะเตรียมให้ยานอนหลับและยาแก้ปวดเพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายและหลับขณะทำหัตถการค่ะ และแพทย์จะใส่กล้องสอดเข้าทางทวารหนัก เพื่อทำการตรวจรักษา หลังจากการส่องกล้องแล้วนะคะ จะนอนพักที่ห้องพักฟื้นประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อสังเกตอาการนะคะ ว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ หากรู้สึกตัวดี ก็สามารถเริ่มดื่มน้ำรับประทานอาหาร แล้วแจ้งให้ญาตินะคะ รับกลับบ้าน